กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงได้มีโอกาสเดินทางมาหาคุณพ่อชาลีเนาะครับผมเนาะ ครั้งหนึ่งตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นก็เข้าต่อกัน3งวด4งวด แต่ว่าหลังจากนั้นมาพอเที่ยงก็บ่ได้เดินทางมาอีกจักเที่ยวบ่ได้มาติดตามไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะมื้อนี้มีโอกาสดีครับผม ได้เดินทางมาทางจังหวัดศรีเกษก็เลยจะพาพี่พาน้องมาสอบถามเบิ่งตัวเลขกับคุณตาชาลีหรือว่าคุณพ่อชาลีเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันครับว่า คุณพ่อเพิ่นฝันดีบ่ฝันดีได้เลขตัวใดเด็ดๆแบ่งปันให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปสอบถามเบิ่งผู้ได้ยินเสียงพ่อเราผู้อยู่ในพุ่น พูนพูนพูน กราบสวัสดีครับ คุณตากราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้กระโดนเติมเนาะตาเนาะพอเที่ยงบ่ได้มาหาตาเนาะ
ครับ
เป็นจังไดกันแน่เนาะอยู่ดีสบายอยู่ตัวเนาะ ได้ยินว่าน้ำท่วมมาฮอดจนฮอดบ้านพุ่นบ่
ฮอดเฮือนนั่นแหล้ว ย่างในตารางเฮือนลมเอือเอือพุ่น
งวดนี้ว่าจังไดตางวดนี้บ่มีตัวเลขเด็ดๆแบ่งปันให้พี่ให้น้องบ่
งวดนี้นั่นมันก็บ่ผันดอกก็ผันแต่เก่าๆตัวเก่าก็บ่แม่นผันตัวเก่าดอก มันบ่ผันแล้วก็เลย คือคืนก่อนนี่ ก็นอนหลับเสือบๆไปก็คือจังว่า มีคนเฒ่าๆจักคนมาแต่ทางใด
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเฒ่าคนแต่บ่ฮู้เขาดอกคนเฒ่าน่ะจักมาแต่จังใดคือจังว่า ปรากฏว่าได้เว้าเรื่องเลขน่ะนะ
อ๋อได้คุยกันเรื่องเลขเรื่องหวยวันซะ
ได้คุยกันเรื่องเลข
อืม
บาดนี้ พ่อใหญ่เนี่ยว่าเลข บ่แม่นมันสิออก69บ่พ่อใหญ่ว่าจังซี่
ตาชาลีว่า
บาดนี้ บ่มันบ่ออกดอก69เท่านั้นว่าน่ะเฒ่า
ครับ
ผู้เฒ่าว่า มันบ่ออก69ได้ลูกหลาเพิ่นว่าซั่นมันสิออกอิหยังคันบ่ออก69
ครับ
มันสิออก19เพิ่นว่าซั่น
19
เพิ่นว่า
โอ้69นี่บ่มีมันสิเป็น19
จักว่ามันสิมีบ่มีแล้วในความผันเนาะ
<laughs>
ว่านี้เพิ่นว่ามันสิออก69หรือลูกหลาเพิ่นว่าห้วยว่าผมว่ามันสิออกโอ้มันสิออก19ผมว่ามันสิออก69เลยเถียงกันกับลาวอยู่นะ
โอ้เพิ่นเอิ้นคุณตาชาลีนี่ว่าลูกหลา
คนเฒ่าคนแบบบ่ฮู้จัก
ห้วย
มาแต่โคกใดแดนใดเด้อคนบ่ฮู้พี่
ก็สิเฒ่าสมัยโบราณพุ่นล่ะเนาะ
บ่ฮู้พี่ฮู้น้องกันนะแต่ว่ามาพ้อกันในความเว้าจังซี่
ครับ
ก็เลยว่า ผมว่าเลขสิออก69บ่เพิ่นว่าบ่ออกเพิ่นว่ามันสิออก19เพิ่น
โอ้
ก็เลยคิด พ่อใหญ่ก็ฮู้เมื่อขึ้นเนาะ ก็นอนแล้วไปมาก็ฮู้เมื่อขึ้นก็เลยจำเอาว่ามันคือใกล้เคียงกับ เลขให้เบาแอมไปเถอะเนาะบ้านว่าซั่นดอก
คลิปแรกที่ให้บ่าวแอมไปนั่นพอเที่ยงบ่ได้มาเอาเว้าให้ฟังเนี่ยมันเป็นจังไดคุณตา
09 ฝันว่าได้ รถสุก สุกรถสุกไปรถสุกแล้วรถสุกเก่าๆ
ครับ
ไปตกน้ำ
โอ้
รถสุกตกน้ำคลอง รถสุกนั่น จมน้ำหาบ่เห็นมักลงไปหาอยู่มันบ่เห็น
ลงไปหาก็บ่เห็น
บ่เห็นรถสุกบาดนี้ พอดีล้อยางในมันแม่นบ่
ครับ
ยางในมันก็ ถอนขึ้นมา ถอนขึ้นมามันตัวหนามยางในมันก็มุนมันกิ่งอยู่จังซี่ได้ยางในมัน
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยแปลออกไปเลยว่าป้า มันสิเป็น รถเก่านี่มันสิเป็นเก่าบ่ว่า อัน ล้อในล้อยางในมันมุนจริงๆอยู่ในน้ำมันฟูขึ้นมาหานั่นก็สิเป็นศูนย์บ่ว่าซั่นดอก
บ่เห็นรถแต่ว่ายางในนั่นฟูขึ้นมา
ยางในน่ะขึ้นมามันขึ้นมาได้จังไดก็เลยเห็นแต่ว่ายางในมันซื่อๆนั่น ยางนอกกับโค้งมันน่ะตกอยู่บนใดบ่ฮู้
ครับ
หาบ่เห็นเนี่ยยางในมันถอนขึ้นมาต่อหน้า
เห็นกลมบุรุษอยู่
ผมมุนจริงอยู่คือกันกับ อันนี้คือผ้าเข่าตะเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยมาคิดว่ามันสิ09บ่109บ่ซั่นบ่ว่า
มันอาจจะเป็นไปได้เลยเนาะถ้า3ตัวจับใส่กันเนาะ
ครับ
109ก็คืออยู่ได้เอาของคลิปเก่ามาบวกคลิปใหม่เนาะครับท่านผู้ชมแต่เป็นของงวดนี่ล่ะ แต่ต้นวิกพอเที่ยงว่าได้มาติดตาม
บา ดนี้ก็มาผันขึ้นน่ะก็ว่า 19แล้วก็เถียงกันกับเฒ่านั่นก็ว่าเราว่า19โตก็ว่า69เถียงกันกับเราอยู่บ่เซาอยู่
ครับ
เมื่อขึ้นมามันคือใกล้เคียงกับ ให้บ่แอมไปเที่ยวก่อนเด้อ19กับ09นี่ว่า
190 091จังซี่บ่ตา190หรือ 019บ่
ให้เพิ่น 109
109อ๋อ
901ที่กลับไปจังซั่นน่ะ
109 901เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปแรกที่คุณตาฝันนี่ รถยู่แม่นบ่คุณตาสิไปยู่อีหยัง
รถสุก บ่ได้ไปอยู่ แต่ว่าหากว่ารถตกน้ำ
อ๋อ
รถตกน้ำก็เลยไปงมหารถงมบ่เห็นก็เลยมานั่งอยู่ ขึ้นมานั่งอยู่ก็ลงไปอีกแต่ว่าบ่ทันฮอดได้ลงไปฮอดน้ำฮอดอันนี้
อย่างในฟูขึ้นก่อน
ยางในมันก็ถอนขึ้นมาใส่หน้าเลย
<laughs> แต่ลงงมหาแล้วบ่เห็น
บ่เห็นเห็นแต่ยางในมันขึ้นมามุ่นกึ่งเป็นเบื้องมันเกิ่งคือล้อคือยางรถนี่ล่ะแต่ว่ามันหันบ่ใหญ่เลย
อ๋อ <laughs> ครับ
มันเป็นน้อยๆซ้ำ ผ้าเข่าน้อยๆแต่เฮานี่ล่ะมันมุ่นกึ่งจังซั่น
อ๋อ
มันบ่แม่นวงล้อใหญ่คือล้อรถสุกนั่นเด้เห็นนั่น
ครับ มันบ่เส้นใหญ่คือจังของความเป็นจริง
มันผันมันก็เห็นมุ่นกึ่งมาจังก็เลย
อ๋อ
สะดุ้งกึ่งก็เลยว่าว่า ผันจังได๋ว่า
ตาได้ตีให้คลิปนั้นเป็น90หรือ09
109เลย
แต่ว่ามาสรุปแล้วโค้งสุดท้ายนี่คือตีให้เป็น109
109
901นี่แหละเนาะตาเนาะ
901
ตัดไปตัดมานี่อยู่นี่แหละเนาะ
ตัดไปตัดมาก็มาให้ขึ้นว่านคือโอ้ขึ้นก่อนกับฝันว่าเขาเถียงกันกับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าว่า19พ่อใหญ่ว่า69บาท มันบ่ออกดอก69ออก19พ่อใหญ่นั่นว่า
คนโบราณเพิ่นมาให้โชคบ่จัก
คนโบราณจักคนทางใด
ครับ
ก็เลยบ่ฮู้เพิ่นเนาะคนน่ะ แต่ความผันเนาะจักมันมาจังไดจัง
ครับผม69นี่
พ่อใหญ่ว่าตัวนี้
ยัง
ผู้มาเว้านำพ่อใหญ่น่ะว่า19
ส่วนตัวพ่อใหญ่นี่มักบ่69
ก็คิดมักอยู่แต่ว่าหาบ่มักแฮงก็09
อ๋อบ่คือเพิ่นบอกเนาะ
บ่คือเพิ่นบอก
บ่คือเพิ่นบอกบ่คือเฮาฝันครั้งแรกแม่นบ่
ก็สิซื้ออยู่ดอก0919นั่นล่ะ
ครับ
โตเพิ่นว่าให้ฟัง คันเป็น69ก็เสียยาไปจักหน่อยนะ
แต่ว่าเก้ากับหกจะลืมเด้อครับท่านผู้ชม คุณตาว่าอีหยังก่อน109ได้เนาะ
109
แต่ว่าเป็น169นำจังซี่เด้ <laughs> เนี่ยมันก็กลับไปกลับมาก็เลขตัวเก่าอยู่
ก็คิดว่ามันมีเก้าน่ะนะ
ครับผม
มาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่มา
109 106
ไปซื้อได้ 209ซื้อมาลอตเตอรี่เสีย
คุณตาซื้อมาแล้วบ่นี่
ซื้อมาจักหลุดถงเสียใส่ไปหาเพื่อน หลานผู้ตายเพิ่นก็ว่าได้จกเงินออกให้ลูกอยู่มัน ออกน้ำเงินบ่บักหำก็ว่าเจ้าจกเงินให้ข่อยก็แน่มึงบ่เห็นในพ่อมันว่าจักเสียใส่หาบ่เห็น
โอ้
แต่ว่าจำได้อยู่
ครับ
จำได้ถึง6ตัวนั่นล่ะ
อ๋อตัวไหนเนี่ยคุณตา
505 505 209
505209
แต่ลอตเตอรี่ เขาเจ้าว่ากันไปแจ้งตำรวจไว้แล้วไปหยังมาหามันถือหามันเข้าเขา
แต่ หาถือวันที่หนึ่งปุ่มมานี่ห้วย
ว้ายผู้เขาเก็บได้เขาก็ว่ากูเก็บได้เงิน
เอาคุณตาไปบ่ได้เด้
เขาเก็บได้เงิน6 ล้านหมดแล้ว มันใบเดียวมันมีใบเดียวแล้วเอาใบเดียว
<laughs> ครับ
แล้วเราเป็นเลขสุด
มันหายไปล่ะหรือมันสิ
มันก็สุดนั่นล่ะแต่ว่าเขาขี่ขายไปผู้นั้นผู้นี้มันเหลือใบเดียว
คุณตา มันหายไปแล้วมันจะมาเป็น160จังซี่บ่
จักบ่ฮู้ล่ะ
106จังซี่บ่106ก็สิมาดูแท้
มาเที่ยวนังหัน106 2เทื่อซ้อนพ่อใหญ่ซื้อ105 2เทื่อซ้อนเด้ ดึก2เทื่อซ้อนบอก106 2เทื่อซ้อนเลยเอามึงว่า มาเที่ยวหลังวัง50น่ะเจ้าค่อยเข้า
จะมี109กับ6996เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ถ้าท่านไหนบ่มัก3ตัวก็ตัดเอา9119 9009 0110จังซี่เนาะตาเนาะ
ครับ
มันก็บ่หลายดอกกับ6996ก็เป็นเลขที่น้อยตัวอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านใดคิดว่าบ้าคุณตาเพิ่นฝันดีจังไดก็เป็น109คุณตาแล้วก็จัดเลยครับท่านผู้ชมเนาะเอาครับผมสุดท้ายขอขอบคุณคุณตาครับผม
ครับ
ที่แบ่งปันตัวเลขแบ่งปันความฝันให้พอเที่ยงอยู่เนาะมาย่ำใดก็บ่ผิดหวังครับผมมาผ่านมาว่าสิบ่ได้คลิปกะคุณตาก็ว่าฝันดีกะได้คือเก่าเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขกับเองของเฮาไปเบิ่งมาพร้อมกันเลยว่ามีเลขชุดใดแน่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอหรือว่าจดไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะท่านผู้ชมตัวเลขของคุณพ่อชาลีเนาะครับผมเนาะ ครั้งหนึ่งก็เข้ามาประมาณ3งวด4งวดซ้อนครับผมตอนที่พ่อเทืองมาติดตามใหม่ๆกับบ่าวแอมเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นหน้าพ่อเทืองก็บ่ค่อยได้เดินทางมาวันนี้มีโอกาสมา ก็ได้แวะมาหาคุณตาเบิงปรากฏว่าบ่ผิดหวังครับท่านผู้ชม109 69หรือว่า19 19นี่หรือว่า มีคนมาบอกเลยครับท่านผู้ชมเป็นคนสมัยโบราณเอิ้นคุณตาชาลีว่าลูกเอ๋ยว่าซั่นมันบอกดอก09มันสอก19คุณตาเลยว่ามักเป็น109อย่างสิบ่ หรือว่าถ้าได้บ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอาเด้อครับ100 19009หรือว่า9119อย่างสิเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่หลายตัวดอกเนาะไผมักลองพิจารณาเบิ่งเอาเองผมพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะให้ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของคุณตาชาลีได้ถูกหวยได้เบอร์ได้มีเงินใส่สอยกันช่วงปีใหม่เนาะครับผมเนาะโอ้ยไก่ก็ห้องไปครับผมท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ